ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้ง Socialcam แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ทั้งสองช่องทางเลย รวมถึงเอ่ออินตากงอินตาแกรมทั้งหลายแหล่นะคะ วันนี้นะสังเกตว่าเห็นไหมคะว่าแต่งตัวมาก็ไปแล้ว ชงชุดนะคะรองท้องรองเท้าใส่เรียบร้อย แต่งหน้า เป๊ะแล้ว แต่เออวันนี้นิดนึงแต่งหน้าอย่างนี้นะคะ ตาสีชมพูแล้วก็เออมี ดาวเล็กๆ ซึ่งเขียนเองนะคะ อยู่ด้านล่างเปลี่ยนสีลิปนะคะ แต่เพื่อนๆอาจจะแบบสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งที่ไม่เป๊ะนั้นคืออะไร นี่เลยค่ะ หัวกระบาลนะคะ ต้องดูด้วยไม่ใช่เอะอะรวบเอะอะรวบทรงผมทรงเผ้าไม่ทำหรือว่าปล่อยเป็นไส้หมาไปที่ไหนนะคะ ไม่ได้ <laughs> จะต้องแบบทรงผมก็ต้องเป๊ะด้วยในเมื่อคุณแต่งตัวเป๊ะแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่งตัวเป๊ะแล้วแต่งหน้าเป๊ะแล้วทรงผมก็อย่าลืมทำกันบ้าง ไม่ใช่ออกจากบ้านพลุงพลังอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะมาเป็นอีเพิงไม่ได้อ่ะในวันนี้พลอยก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มารีวิวทรงผมอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน และจะได้ทำตามกัน นี่เดี๋ยวให้ดูด้วยเลยว่า สภาพผมไส้หมาเป็นยังไงนะคะ เป็นอุ้ยหนังยางติด แป๊บหนึ่งนะ ทรงผมนี้ที่จะอัปเดตก็คือทรงผมที่เพื่อนๆขอกันมาเพียบพรึบนั่นเองนะคะ จากคลิปที่แล้วอ่ะลองดูว่าอันนี้คือสภาพผมไส้หมาอ่ะดูนะคะว่าแต่งตัวมาสวย แต่ถ้าเกิดว่าสภาพผมเยี่ยงเนี้ย ไม่ไหวนะว่าปะเอออ่ะวันนี้เดี๋ยวทำให้ดูเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทีละขั้นตอนนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมหวีมาแล้วก็ปกติแสกกลางใช่ไหมคะพลอยแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นแสกข้าง เพื่อที่เราจะได้แบ่งผมไว้สำหรับแบ่งแสกที่สำหรับจะทำติดโบตรงนี้นะคะ ข้างไหนสวย มุมข้างไหนสวยอ่าให้ปิดที่ข้างนั้นนะคะ ปิดที่อย่างพลอยมุมมุมซ้ายสวยใช่ไหมพลอยก็จะเลือกปิดด้านหน้า เราก็ปิดมาโดยหวีตรงนี้นะคะ มาปิดแบบโค้งๆไม่ใช่แบบไม่ใช่อย่างนี้นะเออคือแบบหวีมาปิดอย่างนี้ปิดก่อนแล้วก็ค่อยโค้งสวืบไปอย่างนี้ เข้าใจปะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆน่ะติดกิ๊บดำเข้าไปตรงนี้เลยนะ โอเค พอเพื่อนๆติดกิ๊บให้ได้ลักษณะอย่างนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ใช้เครื่องหนีบผมเนี่ยหนีบบริเวณด้านบนเฉพาะผมบนเท่านั้นนะคะ หนีบโดยทำมือโค้งๆให้ผมแบบเอ่อเป็นแบบงุ้มๆเข้ามาด้านข้าง แบบนี้นะคะ หนีบแล้วก็ทำมือโค้งๆอย่างนี้ปุ๊บ ทำไปให้รอบนะคะ ทั้งหัวเลยนะ เอาละค่ะ พอเราหนีบเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ด้านหน้าทำเสร็จปุ๊บ ต่อไปเป็นขั้นตอนการโรผมนะคะ เครื่องโรที่พลอยใช้แบบเดิมเลยค่ะ ซื้อมาแบบ ทุกปีทุกปีแหละ เออ แต่ว่าไม่ใช่ซื้อมาทุกปีพูดผิด ใช้มาทุกปีทุกปี แต่ว่าซื้อมาทีนึงก็ใช้ไปได้ สองถึงสาม ปีเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนการโรผม โรเฉพาะปลายเท่านั้นนะคะ โดยการม้วนออกแบบนี้ หนีบปลายไป ไม่ต้องไปม้วนเป็นทางการมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาเก็บหมดแล้วนะคะ เก๊กหน้าสวยมาก <laughs> นะ ก็ไม่ต้องไปม้วนเป็นทางกงทางการอะไรมาก ก็แค่แบบม้วนอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งก็ปล่อยนะคะ อ่ะ ค่อยๆปล่อยออก ชึบ โดยม้วนลักษณะนี้ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ เพราะว่ารีบเอาออกไว ม้วนลักษณะนี้ให้ได้ทั่วหัวนะคะ ต้องม้วนซ้ำแล้วแหละ จะเป็นแบบคลิปนั้นไหมเนี่ย ที่ว่า ที่ว่าแบบเอาเครื่องโลออกใช่ป่ะ พอเอาเครื่องโลออกปุ๊บ งงอ่ะ ที่แบบทำหน้างง แล้วก็ทำแบบเหมือนผมขาดอ่ะ เออ โอเคนะคะ ทำอย่างนี้ทั่วหัว เสร็จแล้วนะคะ ก็โลออกมาให้ได้ประมาณลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆอ่ะ ยีด้านบน ยีผมด้านบนนะคะ ยียียีไปให้มันฟูๆไว้ก่อน จริงๆแล้วต้องใช้หวีควรใช้หวีเอ่อซี่ถี่นะคะ ในการยีแต่ว่าพอดีหวีนั้นมันอยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ ก็เลยใช้หวีแปรงแทน ทำให้พองเยอะๆนะคะ ผมจริงทำให้ทั่วหัวลักษณะนี้ทั้งด้านในด้านนอกนะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณที่ที่เราอ่ะเอ่อโลเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่พลอยบอกว่าไม่ต้องโลเป็นทางการมาก ให้เราเนี่ยใช้นิ้วมือบีบอย่างนี้ ไม่ต้องใช้หวีนะคะ ใช้นิ้วมือบีบอย่างนี้ขึ้นไปนะคะ เพื่อให้มันพองๆฟูๆ ทำอย่างนี้ให้ทั่วทั้งหัวนะคะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่เราแบบใช้มือทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บผมพวกนี้ที่ทำเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ เก็บแล้วก็ใช้กิฟเนี่ยติดนะคะ เป็นกิฟดำอย่างนี้ แต่ช่อแรกพลอยจะแนะนำให้ทำอย่างนี้ ให้บิด บิดแล้วก็ไปติดด้านหลังนะคะ แล้วก็เอากิฟเนี่ย เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดไปเฉียงเฉียงให้ติด ติดแบบขั้นไปกับผมอะ นึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็เอาผมตรงเนี้ยมาปิดไว้ อย่างนี้ปุ๊บ ทำอย่างนี้นะคะ โดยการจับตรงนี้แล้วก็บิดไปทางด้านหลัง เพื่อให้มันไปพองๆอยู่ด้านหลัง แล้วเราเวลาเราเอาผมปิดอ่ะ มันจะตูมใช่ไหมคะ อ่าแต่ว่าเราต้องเตรียมผมตรงเนี้ยออกมาไว้เพื่อปิดก่อนนะ ทำอย่างนี้นะคะให้ทั่วทั้งหัวเลยโดยเหลือผมนอกไว้ เหลือผมด้านนอกไว้ไว้ปิดตรงที่เราอะเอา อ่าเอาผมเนี่ยไปติดกิ๊บไว้นะคะแต่ด้านหลังไม่ต้องไปปิดเท่าไหร่เพื่อที่เราจะต้องการให้เห็นแบบฟูๆหยิกๆนิดนึงนะคะด้านหลังทำอย่างนี้ให้ทั่วหัว ก็จะเห็นได้ว่าพอติดไปแล้วนี่ให้ดูข้างที่ยังไม่ได้เอาผมออกนะคะติดไปแล้วจะเป็นในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยจับผมด้านนอกทั้งหมดที่มี อันนี้ตรงนี้มันจะเหมาะกับคนที่สไลด์ผมด้านนอกให้สั้นๆนะคะเอาผมด้านนอกที่มีทั้งหมดเนี่ย ไปปิดไว้นะคะปิดไว้ให้หมดเลยให้ทั่ว อ่ะตรงไหนที่มันยังไม่เป๊ะเราก็เอามือจัดสักหน่อยนะคะ จัดให้มันเป๊ะให้ได้นะ แล้วก็ จากนั้นปุ๊บพอเราได้อย่างนี้แล้วด้านหน้ายังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ พลอยหาหวีนั้นไม่เจอมันก็เลยไม่ค่อยฟูตรงนี้นะคะ อืม เราก็เตรียมโบอย่างนี้เน้นว่าโบใหญ่ๆเท่านั้นนะถึงจะสวยเตรียมโบมาเลยแล้วก็มาติดตรงนี้โดยใช้กิ๊บดำย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นนะคะติดเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวพลอยติดมาให้ดู ฮัลโหลเอาละค่ะเป็นอันว่าวันนี้อัปเดตทรงผมเก๋ๆของเราก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะทำกันได้นะคะทรงผมทรงนี้เป็นไงคะกิ๊บเก๋ไหมแล้วก็เหมาะกับการแต่งตัวเลยทีเดียวนะคะก็วันนี้ก็พยายามที่จะหาชุดมาให้มันเข้ากับทรงผมนี้นะคะหลังจากทำเสร็จแล้วก็ได้มาเป็นอย่างนี้พลอยมองดูว่ามันก็โอเคแมทกันเข้ากันดีนะคะลงตัวกันดีนะจ๊ะก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆยังไงใครที่ดูคลิปนี้ชมคลิปนี้แล้วถูกใจก็กดไลค์ให้พลอยด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็คอมเมนต์หากันบ้างนะจะได้รู้ว่ายังติดตามกันอยู่อะไรกันอยู่นะจ๊ะจะได้มาอัปเดตความสวยความงามกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะให้ทุกๆคนได้สวยไปพร้อมๆกันกับพลอยเลยนะโอเควันนี้เราขอแซบกันไปเพียงเท่านี้ละกันคลิปหน้าพบกับศัลยกรรมของพลอยกับพี่วานะจ๊ะกริ้วไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ สวัสดีค่ะ